โอเคเรามาเล่นหมวดหมาป่ากันปะ แล้วอยู่กับผมเจแปง3347แล้ววันนี้ เราไปเล่นหมวด Free Fire หมวดหมาป่านะครับผมกับพวกกับมะพร้าวนะครับผมนะ ไปเลยเออไปเลย คิดว่าพวกกูชนะไหม เฮ้ยอะ
มาแล้วนะ
หืม
มาแล้ว
เออมากูยังไม่มาเลยเรากูก็
เฮ้ย
เฮ้ยมีมีอีกป่ะ
เฮ้ยเอาช็อตกันด้วย
อ่าได้
เจแปน339กับ3347ใช่ไหม
เออ
เอาให้ตั้งใจนะเล่น ไอ้นี่นะ
เดี๋ยวทุกคนรู้อะ
มันขึ้นแล้วอ่ะมันขึ้นทางนั้น
เหรอ ขอบคุณมากที่บอก
แตกหนึ่ง
แตกสอง
ก็คนมันเก่งอ่ะ ขอโทษขอโทษ
โดยึด เอ๊ะ
1-0
ตัวโฟ
อัดงับอาชีพแบบ
เอาไปแล้วนะ เอ๊ะ มันโดนจับสแกเว้ยแล้วมันก็ทำตัวว้าวุ่งเลย
หักไปด้วย
เออผ่าเสียไปด้วย
ตายหรอ
ไม่ตายนี่เกือบตายแล้วตายคู่ไปไงไปเองอะ
EZ.
ใช่หรอ
เฮ้ยมันเนี่ยตายคู่ดูในคลิปกูได้เลย เฮ้ยเอาให้ได้นะเว้ย
เอาไว้ อะไรตรงนี้
โดน
สัตว์ดู
เอ้ยอย่าทำผมเลยนะพี่ ไม่อยากกูไม่โดนมึงหรอก เออพี่อย่าทำผมนะพี่ผมมีรถเป็นเจ้าดูแลอยู่
2-0
ครั้งนี้เราชนะไงครั้งหน้าเราไม่รู้ชนะหรือเปล่าไง
กูดีเซิร์ชแน่
กูลง YouTube แน่ คลิปแนวบอกไว้ก่อนเลย
นี่อีกปืนหนึ่งดิ
ได้
เฮ้ยมันไปทางไหน กูไม่รู้
คาดเดาไม่ได้
แกไปเปียกหน่อยเออไอ้พวกลมเออ
คาดเดาตัวเองไม่ได้ อีพี่เก่งกันลมแบบเงียบๆกูบอกเงียบๆใช่พวกกูลมพวกกูเก่งแกลุม
อะไรวะ
เอ้ยไปอยู่ด้านโน้นเว้ย เออลืมไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดูได้
นี่ไงนี่ไงเห็นละ นี่มาอยู่แน่มาอยู่แน่
ได้เวลาล้างบาป
อยู่ที่กูอยู่เนี่ย นี่ไง นี่ไงมาช้า น้ำหลบด้วยไอ้กูต้องเซ็นเซอร์เปล่า <laughs> พวกเขาเล่นเปเปล่าในปืนมันอะ
ใช้ปืนนี้หรอ
เออกูใช้ปืน นี่แหละ
ใช้ปืนนี้
เอาละ
เสียงเป็นยังไง
ฮะ
เสียงแปะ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 
เออ กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว เหมือนกูไม่รู้อะมาสองคู่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาช่วยกูหน่อยแล้ว ดาวหลัง เออ สวย ตำรวจด้วยเป็นเองไงอ่ะ
ทำศพเองอะ
แล้วของมึง มันอาจจะมีคำหยาบคายหน่อยนะ แต่กูก็บอกไปแล้ว ใช่ปะ ไอ้นี่คือ Free Fire คลิปแรกนะเว้ย
ไป ไปฟากเดียวกันเลยฟาก
คนละฟากดีกว่า
เฮ้ย ไป
เนี่ย อังกู ดังกูหนึ่ง พี่ยิงอะไรอะพี่
ไม่รู้ กูยิงมั่ว
โอเคพี่
นี่ไง
สกิลไง ครับพี่ ผมว่าขึ้นไม่ได้
แตกดิ
ตัวที่สองอยู่ไหนวะ คิดว่าหลบในบังเกอร์หรือเปล่าวะ โอเค อยู่นี่นี่วะ ตกใจหมดเลย ดงลุม เก่งกันลุมครับ ไม่ได้เก่งแต่เดี่ยวครับ แค่นั้นแหละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้จะเป็นอะไรต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ พร้อมกับฉากเท่ๆ ตึงๆ บ๊ายบาย